สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร หรือวังหน้ากันนะครับ ที่นี่เหมาะจะเป็นสถานที่สำหรับการท่องเที่ยวหรือการมาเดินเล่นเพลินๆได้เลยนะครับ ซึ่งด้านในพิพิธภัณฑ์จะมีประติมากรรมของโบราณต่างๆเยอะมาก ใครเป็นสายประวัติศาสตร์ มีความชอบทางด้านนี้ถูกใจแน่นอนครับ เดินเพลินๆจนรู้ตัวอีกทีพิพิธภัณฑ์ก็ใกล้จะปิดซะแล้วครับ
การเดินทางนะคะสะดวกมากๆเลยค่ะ สามารถนั่ง เอ็ม อาร์ ที มาลงสถานีสนามชัย และเดินมาขึ้นรถเมล์ที่หน้าโรงเรียนราชินี สายรถเมล์ที่ผ่านมีสาย หนึ่ง ยี่สิบห้า สี่เจ็ด ห้าสาม แปดสอง ลงที่หน้ามหาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ เดินต่ออีกนิดนึงก็ถึงแล้วค่ะ หรือคนที่สะดวกมาทางเรือก็สามารถนั่งเรือมาลงที่ท่าพระจันทร์ เดินทะลุมหาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ ออกมาที่ทางเข้ามหาลัย เดินไปทางซ้ายมือก็ถึงแล้วค่ะ เวลาทำการนะคะ พิพิธภัณฑ์พันธสถานแห่งชาติพระนคร เปิดให้เข้าชมทุกวันพุธถึงวันอาทิตย์ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกา ปิดทุกวันจันทร์ วันอังคาร และวันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะ
ในส่วนของค่าเข้าชมนะคะ คนไทย สามสิบ บาท ชาวต่างชาติ สองร้อยสี่สิบ บาท ในส่วนของเด็ก นักศึกษา พระภิกษุ และคนไทยอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ให้แสดงบัตรเพื่อที่จะสามารถเข้าชมพิพิธภัณฑ์ได้ฟรีค่ะ ในส่วนของข้อควรรู้ขณะเข้าชมพิพิธภัณฑ์นะคะ ข้อแรกไม่สามารถนำกระเป๋าใบใหญ่หรือกระเป๋าเป้แบบสะพายหลังเข้าพิพิธภัณฑ์ได้ เพราะมีความเสี่ยงที่จะไปกระทบถูกสิ่งของที่จัดแสดงโดยไม่ได้ตั้งใจ สำหรับกระเป๋าถือหรือกระเป๋าสะพายข้างที่ใบไม่ใหญ่มาก สามารถถือเข้าไปได้ กรณีที่นำกระเป๋าใบใหญ่มาสามารถฝากไว้ตรงที่จำหน่ายตั๋วได้เลยค่ะ
ห้ามนำน้ำและอาหารเข้าไปในพิพิธภัณฑ์ค่ะ และในพิพิธภัณฑ์สามารถถ่ายรูปได้ตามสบาย แต่ห้ามใช้แฟลชและถ่ายวิดีโอเด็ดขาดค่ะ เมื่อเข้ามายังสถานที่แล้ว ทางซ้ายมือของทุกคนจะเห็นจุดจำหน่ายตั๋ว ร้านคาเฟ่น่ารักๆ และร้านขายของฝากค่ะ ซึ่งตัวร้านคาเฟ่และร้านขายของฝาก สามารถเดินทะลุหากันได้เลย สะดวกมากๆค่ะ ส่วนทางด้านขวาจะเป็นจุดตรวจสัมภาระนั่นเองค่ะ เมื่อทุกคนซื้อตั๋วเสร็จเรียบร้อยแล้ว สามารถเดินเข้าตรงกลางเพื่อชม พระที่นั่งพุทไธสวรรย์ พระตำหนักแดง หมู่พระวิมาน อาคารมหาสุรสิงหนาท และสถานที่อื่นๆ อีกมากมายได้เลยค่ะ
ถ้าคุณกำลังมองหาสถานที่ท่องเที่ยวที่เต็มไปด้วยเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ ศิลปะ และวัฒนธรรมอันทรงคุณค่า พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร ก็คงเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ตอบโจทย์เป็นอย่างมากค่ะ ที่นี่คือหนึ่งในพิพิธภัณฑสถานที่สำคัญที่สุดของประเทศไทย ตั้งอยู่ใจกลางกรุงเทพ ภายในเต็มไปด้วยโบราณวัตถุและศิลปวัตถุอันล้ำค่ามากมาย ตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์จนถึงยุครัตนโกสินทร์ ซึ่งสะท้อนความรุ่งเรืองของชาติไทยทุกยุคทุกสมัยเลยค่ะ การเดินชมแต่ละห้องนิทรรศการก็เหมือนได้ย้อนเวลาไปสัมผัสกับบรรยากาศอดีตอย่างใกล้ชิดอีกครั้งหนึ่งเลยค่ะ นอกจากนี้ยังมีสถาปัตยกรรมแบบไทยโบราณที่งดงามให้ได้ชมและได้ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกอีกด้วย เรียกได้ว่าที่นี่ไม่ได้เป็นเพียงพิพิธภัณฑ์ธรรมดา แต่เป็นแหล่งเรียนรู้ที่ทำให้คุณเข้าใจคุณค่าของความเป็นไทยได้อย่างลึกซึ้งนั่นเอง ไม่ว่าคุณจะเป็นคนรักประวัติศาสตร์ ชื่นชอบศิลปะ หรือแค่มองหาที่เที่ยวในวันว่างๆ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร คือสถานที่ที่ไม่ควรพลาด มาสัมผัสเสน่ห์ของอดีตที่ยังมีลมหายใจ และเก็บแรงบันดาลใจกลับไปด้วยกันนะคะ